สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สุจะมาทำ อาหารง่ายๆมื้อกลางวันค่ะ เกาเหลาค่ะ อันนี้เรามีผักอันนี้ประมาณร้อย ร้อยกรัมนะคะร้อยกรัม ค่ะล้างแล้วเรียบร้อย ค่ะ เราก็จะหั่นเลยค่ะ หั่นใส่ลงไป ในชามก้นชามค่ะ วันนี้ไม่ทานถั่วงอกค่ะ เอาผักล้วนๆ เพื่อนๆมีถั่วงอกใส่ได้นะคะ อ่ะพี่สุจะใส่ชามเลยค่ะ เราก็เตรียมลูกชิ้นไว้ประมาณสิบลูก วันนี้เดี๋ยวจะเอาลูกชิ้นไปทอดค่ะ อ่ะผักเรามีแค่นี้ก็ต้นขึ้นช่ายสองสามต้นค่ะ เอาไว้โรยหน้านิดนึงหอมๆค่ะ มะนาวค่ะ เดี๋ยวจะ บีบมะนาวก่อนค่ะตำน้ำจิ้มนิดนึง โอ้ยมะนาวน้ำดีจังชอบค่ะ ค่ะเพื่อนๆเวลาเราตำพริกพริกเขาจะได้ไม่ดำนะคะ ถ้าเรา ไปตำพริกก่อนบางทีมาที่หลังมะนาวใส่มะนาวที่หลังดำค่ะ พี่สุชอบทานเปรี้ยวมากๆ คือน้ำจิ้มเนี่ยเราจะ ถ้าสมมุติเราทำ เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วขาวไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ เอาเป็นแทนน้ำส้มนะคะเปรี้ยวๆไปเลยค่ะ แทนน้ำส้มสายชูค่ะ เปรี้ยวสุดๆไปเลยค่ะ ค่ะอันนี้ ล้างพริก พริกเอาไว้ประมาณเท่าไหร่เม็ดเนี่ยห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดเม็ดค่ะพริกเขียวแดง จินดาตำลงไปค่ะ ชอบเผ็ดใส่เยอะกว่านี้ ค่ะ ถ้าเราจะเปรี้ยวเราจะใส่แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเรากลัวว่ามันจะจี๊ดจ๊าดเกินไปเราก็ใส่ ซอสปรุงรสหรือซีอิ๊วขาวลงไปได้ค่ะ สักช้อนชาหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายไปสักนิดหนึ่งค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ ไปปลายช้อนค่ะ นิดนึง ให้เขากลมกล่อมขึ้นเนี่ยค่ะ อยากทอดลูกชิ้นนิดนึงค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ ทอดแล้วมันจะได้รสชาติอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะใส่น้ำแล้วต้มไปเลยก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งค่ะ เราทำได้หลายแบบ ค่ะ ได้ เราจะได้ลูกชิ้นกรอบๆแข็งๆขึ้นมานิดหนึ่ง ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เวลาเราจิ้มกับน้ำจิ้ม อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีน้ำจิ้มใช่ไหมคะ เพื่อนๆอาจจะใส่ซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรสหยอดลงไปนิดนึง เขาก็จะ อร่อยมากเลยค่ะ ทานเล่นๆค่ะ อันนี้พี่สุจะทำถ้วยเดียวนะคะ น้ำประมาณ หกร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ถ้วยเดียวพอค่ะ ของเราก็มี สำคัญที่สุดแกงจืดหรืออะไรพวกนี้ใส่ นี่ค่ะ ลงไปนิดนึงค่ะ หยิบมือนึง ค่ะ ซอสปรุงรสลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โอเค ค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ แค่แค่นี้เอง ง่ายๆ พริกไทยใส่ไปหอมๆค่ะ ผงปรุงรส ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ อ่าเราก็จะได้น้ำแกงที่มีน้ำมันนิดนึง มันก็เหมือนเราใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ
ไม่ได้ตรวจเอ่อหมอ
อ่ะ เดี๋ยวพี่สุจะลองชิมรสดูเนาะ
หมายถึงว่าว่ามาแล้วเนี่ย ติดตามคนไข้เรื่อยๆไม่เหมือนกับว่ามี
อันนี้ทานคนเดียวนะคะ ไม่ได้ใช้ช้อนกลาง
แต่พอเห็นปุ๊บถึงถึงตรวจเจอว่าเป็นไซโซหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีวิธีตรวจ ในตามด้วยแล้วก็ เรื่องของเรื่องอย่างเงี้ย ที่แม่นะ ส่วนใหญ่ สบายใจที่
ขอเออ ซอสปรุงรสไปอีกครึ่งช้อนค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ แต่ว่าพี่สุอยากได้เค็มจัดนิดนึง ค่ะ
ลำดับแรกเลยนะครับไปตรวจเลือด ทั้งสองคน ในตัว นะ ยกระดับ
โอเคแล้วค่ะ
แล้วก็
เพื่อนๆชิมรสตามชอบไปนะคะ ถ้าใครอยากหวานก็เติมน้ำตาลลงไป หรือว่าจะใช้หวานของผงปรุงรสแทนก็ได้นะคะ พี่สุพอดีแล้วค่ะ โอเคมันเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่สุจะ
ก็ยังไง
นี้เราก็จะโรยนี่ลงไปค่ะ โรยผักลงไปแล้วก็ พริกไทยลงไปค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เกาเหลาลูกชิ้นทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ